สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับครูยุกันอีกเช่นเคย วันนี้ครูยุจะพาไปแรปเรื่องอะไรนั้น พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมตามมาค่ะ อิงน่าธรรมดาทำให้อะ อิงน่าธรรมดาทำให้โปรดจำเอาไว้ว่า ed รู้สึก อยากให้ทุกคนไปฝึก โย อยากให้ทุกคนไปฝึก ไม่ต้องคิดลึกมี ยี่สิบสอง ตัว ไม่ต้องคิดลึกมี ยี่สิบสอง ตัว Convince, disappoint, depress, yeah. Convince, disappoint, depress, amuse, amaze, interest, surprise. Embarrass, exhaust, excite, yeah. Embarrass, exhaust, excite, frighten, terrify, please, tie, worry. Confuse, annoy, shock, scare, eh. Confuse, annoy, shock, scare, relax แท้ๆ satisfy and bore. Relax แท้ๆ satisfy and bore. อิงน่าธรรมดาทำให้อะ อิงน่าธรรมดาทำให้โปรดจำเอาไว้ว่า ed รู้สึก อยากให้ทุกคนไปฝึก โย อยากให้ทุกคนไปฝึก ไม่ต้องคิดลึกมี ยี่สิบสอง ตัว ไม่ต้องคิดลึกมี ยี่สิบสอง ตัว Convince, disappoint, depress, yeah. Convince, disappoint, depress, amuse, amaze, interest, surprise. Embarrass, exhaust, excite, yeah. Embarrass, exhaust, excite, frighten, terrify, please, tie, worry. Confuse, annoy, shock, scare, hey. Confuse, annoy, shock, scare, relax แท้ๆ satisfy and bore. Relax แท้ๆ satisfy and bore. Oh yeah, oh yeah. อย่าให้แม่มาฟ้องนะ ว่าไม่ตั้งใจเรียนน่ะ โดนแน่ ไอ้หยอกหยอก ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการแรปสนุกสนุก ทีนี้เรามาดูกันว่าคำที่เราเพิ่งจะแรปกันไปเมื่อสักครู่นี้ เขามีวิธีการใช้อย่างไรบ้าง เด็กๆมาดูตัวอย่างประโยคกับคุณครูค่ะ วันนี้ครูยุจะพาไปดูตัวอย่างการใช้ adjective ending in ed and ing มาติดตามกันค่ะ สำหรับคำทั้ง ยี่สิบสอง คำที่เราได้ท่องกันไปเมื่อสักครู่นี้ ถ้าอยู่ในรูป verb ธรรมดาจะแปลว่าทำให้ ถ้าอยู่ในรูป adjective ที่เติม ing คำเหล่านั้นก็จะแปลว่า น่า ถ้าอยู่ในรูป adjective ที่เติม ed คำเหล่านั้นก็จะแปลว่า รู้สึก ต่อมาเรามาดูตัวอย่าง verb รูปธรรมดาที่แปลว่าทำให้กันค่ะ ตัวอย่างเช่น This T V program always bores me. This T V program always bores me. นั่นก็แปลว่า รายการทีวีนี้มักจะทำให้ฉันเบื่ออยู่เสมอ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างคำ adjective ending in ed ที่แปลว่ารู้สึก ตัวอย่างเช่น I am bored with this T V program. I am bored with this T V program. นั่นก็แปลว่า ฉันรู้สึกเบื่อกับรายการทีวีนี้ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ้าเรารู้สึกเบื่อเรื่องอะไร อย่าลืมใส่ with ไปท้ายคำว่า bored ด้วยนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายก็จะเป็นตัวอย่างคำ adjective ending in ing ที่แปลว่าน่า ตัวอย่างเช่น This T V program is so boring. This T V program is so boring. นั่นก็แปลว่า รายการทีวีนี้น่าเบื่อมาก ดูจากภาพได้นะคะ รายการทีวีน่าเบื่อจนเราหลับไปเลยค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับบทเรียนสนุกๆของเรา คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรครูยุฝากติดตามกันด้วยนะคะ เจอกันค่ะ